สวัสดีครับ ผม Apisit Oat ครับ วันนี้ผมมารีวิวตัว Samsung S22 Ultra ผมเพิ่งได้ตัวนี้มาประมาณเดือนสิงหาของปี 2024 นะครับ ซึ่งตัวนี้เปิดตัวมาแล้ว 2 ปี ราคาของผมซื้อมาเป็นของมือ 2 นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 18,000 ตอนนี้หาได้ในราคานี้เลยสำหรับผมทำไมถึงตัดสินใจซื้อตัว S22 เพราะว่าราคาอยู่ในมือถือที่กลางๆนะครับ และผมก็ซื้อมาเป็นเครื่องสำรอง เพราะว่า S22 คือตัวท็อปเก่านะครับ หลายคนก็จะมองว่าทำไมถึงไม่ซื้อตัวกลางๆ ตัวใหม่ๆที่ราคาเท่ากัน แต่ผมมองว่าประสิทธิภาพของตัวท็อปมันยังดีอยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือรูปร่างรูปทรงเขาเหมือน S23 S24 เลย เพียงแค่หน้าจอเขาโค้งเท่านั้นเองครับ และสีที่ผมชอบคือสีเบอร์กันดี้แล้วก็ได้มาด้วยนะครับ ตัวนี้ซอฟต์แวร์เขายังดีอยู่และยังได้รับการอัปเดตจาก Samsung อยู่นะครับ รวมไปถึง One UI 7.0 ที่จะได้นั้นก็มีข่าวแว่วๆว่าเขาน่าจะได้ด้วย รวมไปถึง S21 ด้วยนะครับ และการที่เขาอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้ตลอด มันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับสำหรับ Samsung ตัวท็อปๆผมยังมองว่าภาษีเขายังดีกว่า Samsung รุ่นกลางๆครับ และที่สำคัญตัวนี้ได้ S Pen ด้วย เป็นราคาหมื่นกลางที่ได้ S Pen มาใช้ด้วยนะครับ และฟังก์ชัน S Pen ต่างๆ ก็ยังใช้งานได้อย่างครบครันนะครับ แบตเตอรี่ใน 1 วันนะครับ ผมมองว่าใช้ได้ถึง ถ้าไม่เล่นอะไรมาก เพราะผมใช้เครื่องนี้เป็นเครื่องสำรอง แบตเตอรี่ 1 วันผมมองว่าเพียงพอเลยนะครับสำหรับใครที่จะซื้อมาใช้งาน เล่นไถฟีด Facebook ไถฟีด TikTok อย่างเงี้ยถือว่าทำได้เลย ส่วน AI ตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันครับ ได้รับการอัปเดตมาแล้ว รับการอัปเดตทั้งเรื่องของการตัดรูปคน หรือว่าการแปลแบบเรียลไทม์หรือว่าการค้นหาแบบเร่งด่วนอย่างเงี้ยก็มีมาให้ครบเลยครับ กล้องถ่ายรูปตัวนี้ดีมากๆเลยครับ ยังได้กล้องของตัว 108 ล้าน ได้ถ่ายวิดีโอ ได้การซูมวิดีโอถึง 20 เท่าอะไรแบบนี้ครับ ผมก็ยังมองว่ามันก็ยังเป็นมือถือที่ใช้งานได้ดีอยู่ เพียงแต่หาร้านที่ไว้ใจได้นะครับ ซื้อมือถือมือสองก็ต้องดูดีๆนิดนึงนะครับ ส่วนปัญหาที่ผมเจอก็จะมีการแลกการกระตุกของแอป หรือว่าการเด้งของแอป อันนี้มีเรื่องปัญหาความร้อนด้วยจาก Snapdragon ด้วยนะครับ มันก็เลยจะมีปัญหาเรื่องของความร้อน แต่โดยรวมแล้วผมมองว่าดีเลยครับ และนี่ก็เป็นมือถือในปี 2024 ที่ผมซื้อมาเป็นเครื่องสำรองเพื่อใช้งานนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ